กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Korean Barbecue Restaurant Remake นะฮะ อี พี สอง นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนอีกแล้วนะฮะ เย้ว่าไงเพื่อนเด้อซา ฮินนี่มาเหมือนกันเฮ้ยว่าไงรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันไปด้วย ลีโตวักกี้ มักกะลีเย้ No, I'm gonna get away, you listen, I'm gonna get over. อ่าอ่าแล้วปูก่อน โอเค มาแล้ว Go, let's go. เอ้า เต็ม มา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 เพื่อนเพื่อนมาตรงนี้ตรงนี้ เพื่อนเพื่อนมาตรงนี้ มาตรงนี้ มิสเตอร์แล็กกี้ มิสเตอร์แป๊กกี้มานี่มานี่ เออโต๊ะเต็มป่ะเนี่ย โอ้แม่งโต๊ะเต็มอีกแล้ว นั่งไหนดีอะ นั่งเอานั่งนี่แล้วกันนะนะมา นั่งนี่นั่งนี่ โอเคโอเค เลดเขียนไงวะเลด เลด eat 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 โอเค พิมพ์ภาษาอังกฤษได้ Let's eat To I'm gonna get away I'm gonna get up. I love you girl, but I love you go. No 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 no. เอาเนื้อมาเยอะๆเลยครับผมต้องการเนื้อเพราะผมสายกริงอยู่แล้วสายกริงโอเคเอ้ยเดี๋ยวลืมน้ำ โอเค Go. What would you like to order? I like some ขี้แตกเอ้ย I'm like some ข้าวต้มหมูกระทะหืมมีด้วยเหรอ ทวมก็ได้เอ้าผมมีตังอยู่ประมาณว้าว โอ้ทำไมเพื่อนผม เออก็รวยอยู่นะ แต่ไม่เท่าผมหรอกเพราะผมใกล้จะสองหมื่นแล้ว โอ้ thank you Mister Peepee Thank you for Western เออ มันต้องวางตรงนี้ด้วยเหรอมันตูดเหรอมันตูดเหรอ อ้าว ช่วยด้วยครับคนบ้าบุกบ้านผมครับ ตูมก็เลยเกเวลิเซนนำมาปะ เอ้ย มันยังร้อนอยู่จะหยิบขึ้นมาเลยมาเออเดี๋ยวอ้อลืมไป แขนข้างนี้เป็นเหล็กนี่หว่า เป็นแขนเทียม ถามว่าทำไมผมต้องใส่แขนเทียมตลอดเวลาเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งผมเล่น Blox Fruits อยู่ แล้วก็มีใครบางคนเงาดำๆนั้น แขนผมก็หลุดเลย เรื่องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไปเชื่อมันมันโกหก เรื่องจริง เรื่องแท้ เฮ้ย อย่าไปเชื่อมัน เรื่องจริง มันก็แค่แต่งตัวเอาแขนเทียมมาใส่ เรื่องจริงจริงจริง เมื่อจะได้แดกข้าวนะ Go let's eat man มาถือแก้วกินกันเลยเพื่อนฉัน ชื่อรักกี้ โอ้ตัดเนื้อก่อนลืมตัด What's up yo Mister People ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ Let me do it for you หันคอไปได้ด้วย ตอนฟังแว็บแรกนี่แม่งนี่กับเพลงไทย มาสลิตูอาซาปาปาลิกิตู อัลลสระตูอัร อัลอรู ฮารกตูฮลักมาลักขแพง ฮัสกู กูก็เสนโจไม่ชินามาโจมาชิตาเจบาเนื้อป่าเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเขาถือตุ๊กตาโอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ มีอะไรไหม อ๋อนี่ไงบิงน้ำจริงอะไรน่ะ อ๋ออะไรวะ ตุมาลาสิตุน้ำมาสู เอาเมื่อไหร่เขาจะกินวะอ๋อนี่เขากินอยู่ เออทุกคนมีมีอยู่อันหนึ่งนะคือคือผมอ่ะกินเล่นแบบนี้อยู่แล้วทีเนี้ยไอ้ตรงนู้นน่ะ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  ตรงนั้นน่ะทุกคน อ่ะตรงเนี้ยน่ะน่ะน่ะ แต่ผมนั่งอยู่ตรงโต๊ะที่ผู้หญิงเสื้อเขียวนั่งอยู่แล้วโต๊ะข้างๆเนี่ยตรงกลางเนี่ย เขาเป็น เป็น ผมไม่รู้จะพูดไงเขาพอพอผมคือเขา ทำให้ผมรำคาญผมผมก็เลยออกไปเดินเล่นข้างนอก แล้วทีเนี้ย พอผมเดินออกไปอ่ะข้างนอกตรงถนนตรงเนี้ย ทีนี้เขาเดินออกมาตามแบบไล่เส้นหยอกผมอ่ะจริงแล้วแล้วผมก็เลยกระโดดขึ้นไปบนร่มอ้าวอ้าวมองไม่เห็นอีก แล้วเนี่ยผมขึ้น กระโดดขึ้นไปบนหลังคาตรงเนี้ยเออแล้วพวกเขาก็ออกไปเลยเออ ก็งง แม่ง คนใจเกเรและฉันหยอกผม โอ้เพื่อน โอ้เพื่อนผมเป็นคนไทยก็เราคนไทยแล้วมันก็ต้องติดกินข้าวกันอยู่แล้วสิ เออแต่ผมไม่สั่งข้าวมาขอยืมข้าวหน่อยแล้วกันนะ เพื่อนข้าวหาย ข้าวหาย <laughs> อ้าว แล้วไม่รู้ด้วยนะ หายไปไหนวะ อืม เออ เออกินใกล้อิ่มแล้วอ่ะ โอ้ ไป ไปเดินเล่นข้างนอกกันดีกว่า เนย กินเสร็จสักที อิ่มจะตายแล้ว เออ ไปไหนอีกดีนะ เฮ้ยทำไมเขาไม่มาน่ะ เขาหายไปไหนอ่ะอ๋อมาแล้วมาแล้ว โอ้ทำไมมันรู้สึกปวดท้องเลยเออเออ เออ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เออ นี่มันที่ไหนเนี่ย เออ Backroom เหรอ บ้าไปแล้วนะฉันมา backroom ได้ไงเนี่ย ฮะ คือซีแล้ว เกียดกับเราต้องหาทางออก ถ้าเราติดอยู่ที่นี่พวกเราก็ตายกันแน่เลย พวกเราต้องวิ่งหนี แล้วพวกสัตว์ประหลาดมันอยู่ไหนกันอะ ไปไปเดินเล่นกันดีกว่า ไม่สิฉันต้องหาทางออก มันเสียงอะไรน่ะ เสียงอะไร บ้ารู้นะ ตรงไหนดี วิ่งวิ่ง ตัวอะไรมา ตัวอะไรมา เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เราวิ่งไปทางความมืดดีกว่า ความมืดคือความปลอดภัยหรือเปล่าวะ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุด ไม่กล้าไป เออวะมีคนนำทาง วะไปด้วยไปด้วยตามฉัน รีรีรอฉันด้วย ถ้ามีสัตว์ประหลาดโผล่มานี่วิ่งสี่คูณร้อยนะ เอาเพื่อนหายอ๋อไง ทางตันเอาเฮ้ย เพื่อนหาย อะไรอะไรอะไร เฮีย กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว เพื่อน ไม่เสียงเลยดูเร็วเร็ว โอ้เจอ เออไม่ใช่ทางออกนะวะ พวกเราควรทำไงดีอะ มีแผนแล้ว พวกเราคงหมดหวังแล้ว ทางเดียวคือ ที่ไหนอีกแล้วที่ไหนอีกแล้ว มัน โลกของบอกฟุตเหรอ เออ บ้าเจ๊มันเป็นอะไรกันวะเนี่ยโอ้ แม่งเวน โอ้ยที่ไหนอีกแล้ววะเนี่ย โลกของบอกฟุตไม่มีคนใช้ผลพระด้วยเอออยากได้ผลพระว่ะ ว่าไงลินหน้าส้นตีน ก็ซึ่งยังไงเอ้ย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 อยากได้ผลพระเว้ย เออของผลพระถาวรหน่อยไม่กูก็ เออ